สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานหรือว่าฟังก์ชันเบื้องต้นของเครื่องปั๊ม vacuum นะครับ OCVP แปดเก้าหก นะครับของ OSUKA นะ ตัวเนี้ยมีฟังก์ชันหรือฟีเจอร์อะไรยังไงบ้างนะครับ มาเริ่มที่อันดับแรกนะครับหนึ่งเลยคือ port ต่อนะครับของเราเป็น port ต่อแบบทองเหลืองครับ ข้อดีคือแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็มันจะปิดฝาวาล์วได้แน่นหนา แน่นกว่าหัวทั่วๆไปในตลาดนะครับ เราให้มาครบถึง สาม port นะครับ จะมีหนึ่งทับสอง สามทับแปด หนึ่งทับสี่นะครับหนึ่งทับสอง เป็นหัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะทำให้การแว็กของช่างนะครับทำงานได้ไวขึ้น ลูกค้าไม่ต้องซื้ออะแดปเตอร์แยกนะ เพราะว่าเราจัดมาให้ครบแล้วนะครับผมสองครับ ช่องเติมน้ำมันขนาดใหญ่ครับ สามารถเติมน้ำมันหล่อลื่นตัวเนี้ยได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องใช้กรวยนะครับ เพราะว่าเราทำปากมากว้าง สามารถเติมน้ำมันแว็กได้เลยนะครับผมสามครับ ตัวช่องถ่ายน้ำมัน ตัวนี้ก็สามารถถ่ายน้ำมันได้ง่ายๆเลยครับ หาหกเหลี่ยมครับ ซึ่งหกเหลี่ยมตัวนี้เราไม่ได้แถมไปในกล่องนะครับ หกเหลี่ยมสไปด้านหน้าครับ แล้วขันออกถ่ายน้ำมันแว็กออกแล้วครับ ต้องแนะนำให้ลูกค้านะครับ ใช้น้ำมัน vacuum ที่เป็นสังเคราะห์แท้นะครับ ไม่อยากให้ใช้กึ่งครับ ความจริงกึ่งก็ใช้ได้ แต่ถ้าเป็นกึ่งสังเคราะห์น้ำมันอาจจะมีตะกอนทำให้เครื่องเราเนี่ยเกิดปัญหาในภายหลังได้นะครับ ไม่ควรเปิดเครื่องโดยไม่มีน้ำมันแว็กในเครื่องครับ เพราะว่าจะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยสึกหรอเร็วมาก เสื้อสูบอาจจะพังได้นะครับ อยู่ภายในนะครับ ตัวนี้นะ ไม่แนะนำเลย สี่ครับ ตัววาล์วปล่อยแรงดันนะครับผมจะอยู่ตรงนี้เป็นฝาพลาสติกสีแดงนะครับ ตัวนี้นะครับก่อนเปิดเครื่องใช้งานทุกครั้งเวลาช่างไปหน้างานนะครับคลายออกนะครับปุ๊บกดเปิดเครื่องประมาณ สามถึงห้า วิครับและค่อยปิดให้แน่นครับเพื่อคลายแรงดันออก แล้วก็ยืดอายุการใช้งานของน้ำมันแว็กด้วยครับถ้าไม่งั้นนะครับมาถึงเปิดไมคอนเกตต่อท่อน้ำยาใช้งานได้ปกติครับแต่แรงดันในเครื่องครับอาจจะมีอยู่ทำให้การใช้งานอาจจะติดขัดได้ภายหลังนะครับไม่ใช่ทันทีนะครับซึ่งถ้าอยากให้เป็นผลดีเครื่องใช้งานได้ยาวนานครับควรคลายทุกครั้งนะครับผมห้าครับวาล์วกันย้อนนะครับหรือเรียกภาษาช่างที่เขาเรียกเยอะเลยคือ solenoid ไฟฟ้าครับผมซึ่งตัวนี้จะป้องกันนะครับน้ำมันไหลย้อนกลับเมื่อเครื่องหยุดการทำงานนะครับมันจะรักษาสูญญากาศในระบบให้คงที่ทำให้การแว็กต่อเนื่องนะครับเพราะมันรักษาหรือมันปิดวาล์วไว้ให้เรานะครับทำงานต่อเนื่องได้เลยครับหกครับตัวนี้นะครับจะมีสัญญาณเตือนตอนที่แบต low นะครับเครื่องจะมีการแจ้งเตือนนะครับเป็นเสียงออกมานะครับ เป็นแบบนี้เลยครับเสียงแจ้งเตือนซึ่งตัวนี้จะตอบโจทย์แน่นอนครับกับช่างที่อยากทำงานต่อเนื่องโดยไม่สะดุดนะครับพอมีเสียงเตือนเราสามารถเดินไปปิดวาล์วด้วยตัวเองนะครับแล้วใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วเปิดวาล์วทำงานต่อได้นั่นเองครับสองข้อสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของอะไหล่ครับอะไหล่เรามีพร้อมบริการลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับไม่มีปัญหาแน่นอนครับเพราะตัวนี้เรามีอะไหล่พร้อมเปลี่ยนอยู่ที่ศูนย์บริการของเราทุกชิ้นนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการ service ให้กับลูกค้าเลยนะครับต่อมานะครับผมจะพูดถึงสเปคและก็ฟีเจอร์ที่เราใส่เข้าไปหนึ่งเลยนะครับเครื่องรุ่นนี้ครับปั๊ม vacuum สอง stage นะครับเครื่องสอง stage ดียังไงนะครับดีกว่ารุ่นก่อนๆที่เคยมีมานะครับคือจะเป็นระบบ vacuum หนึ่ง stage นะครับเพราะสอง stage จะสามารถทำได้ลึกกว่าเร็วกว่าความชื้นหรือสุญญากาศลงได้เร็วกว่านะครับและมาพร้อมกับแรงดูดสูงถึงหก ซี เอฟ เอ็ม นะครับอัตราการดูดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ลิตรต่อนาทีนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับในน้ำหนักที่ถ้าตัวเปล่าหกกิโล ถือว่าน้ำหนักเบานะครับสำหรับเครื่อง vacuum เพราะปกติก็จะใช้น้ำหนักพอสมควรนะครับ จากการทดสอบภายในของทีมโอซุกะนะครับโดยใช้แบตเตอรี่ แปด แอมป์นะครับเครื่องเนี่ยสามารถใช้งานได้นานต่อเนื่องนะครับ สี่สิบห้าถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับค่านี้หรือระยะเวลาการใช้งานจริงครับอาจแตกต่างกันออกไปได้หลายปัจจัยเลยครับไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศนะครับในวันนั้นนะครับที่ไปทำกลางแจ้งหรือกลางแดดแบบร้อนๆ บี ที ยู แอร์นะครับขนาดแอร์ขนาดท่อนะครับความยาวของท่อต่างๆนะครับซึ่งปัจจัยพวกนี้การใช้งานแต่ละครั้งในการไปแวะหน้างานครับไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นเลยนะครับเพื่อความมั่นใจในการทำงานผมเนี่ยแนะนำให้พี่ๆนะครับคาดเวลาที่เครื่องหรือแบตเตอรี่หนึ่งก้อนของ แปด แอมป์นะครับจะใช้งานได้เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบห้า หรือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับเราก็ควรมีแบตสำรองเพื่อให้งานเราต่อเนื่องได้ยาวๆไม่มีสะดุดเลยครับสำหรับ OCVP แปดเก้าหก นะครับ